Minecraft แต่วันนี้ผมจะต้องมาหาหัวใจที่หายไปโดยที่ทุกๆหัวใจจะมีพลังพิเศษแต่ละอัน ซึ่งผมจะต้องทำ quest ทั้งหมด เก้า อันเพื่อหาหัวใจครบสิบดวงและเริ่มมาผมก็มีหัวใจเพียงแค่ดวงเดียวนะครับก็คือหัวใจดิน และความแปลกของหัวใจทั้งหมดก็คือมันจะมีพลังพิเศษที่มันไม่เหมือนกัน และหัวใจดินมันก็มีพลังพิเศษเช่นกัน
Wow.
ก็คือถ้าเกิดผมยืนบนดินผมจะไม่มีวันหิว ไม่แน่นะ ถ้าเกิดผมรวบรวมหัวใจครบผมอาจจะกลายเป็นซูเปอร์แมนเลยก็ได้
Wow.
แต่ก่อนจะไปเริ่มกันฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งคนละทีนะครับเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและมันยังเป็นการส่งกำลังใจให้ผมอีกด้วย ถ้าทุกคนกดกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า let's go เอาละภารกิจแรกคืออะไรเนี่ยภารกิจที่หนึ่งกำจัดชาวบ้านให้ครบสิบคนเพื่อรับหัวใจชาวบ้านโอเคฟังดูไม่ค่อยยากงั้นไปตัดไม้ก่อนละกัน โอเคแล้วก็วางโต๊ะครับย่าผมได้ นั่นมันหมู่บ้านนี่นะ <laughs> แกไม่รอดแน่ชาวบ้านถึงแมวผมเจอเหยื่อแล้ว เฮ้ยผมต้องกำจัดไอ้ตัวขัดขวางก่อน ฮึบฮึบฮึบอ่าโดนแน่เอ้าเฮ้ยมันตีผมได้ไงเนี่ย หน่อยแน่เฮ้ยไอ้เจ้าโกเลม ฮึบอ่าได้ของแล้ว
Nice.
นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปทีนี้แหละไม่รอดแน่นี่แน่นี่นี่นี่โดนซะมั่งนี่นี่ทำไมมันอึดจังเนี่ยผมไม่ไหวแล้ว อย่า เฮ้ยกว่าจะแตกเล่นสะหอบเลย ทีนี้แหละมันไม่มีใครคอยปกป้องแกแล้วนี่จะหนีไปไหนมานี่เข้าไปในบ้านก็ไม่รอดหรอกจะเอ๋นี่นี่โอเคได้มาแล้วหนึ่งตัวงั้นผม speed run เลยละกันนั่นไงเป้าหมายนี่โอเคได้ตัวที่สองแล้วผมว่าผมเตรียมเสบียงดีกว่าหวายแย่แล้วฝนตกต้องรีบแล้ว ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะเย้ผมได้อาหารไว้กินแล้วเฮ้ยนั่นมันชาวบ้านนี่โอเคได้ตัวที่สามแล้วเฮ้ยใครยิงผมยังไงอีกตัวนึงเอาดาบแตก เอาไม้ก็หมดออกไปหาไม้ดีกว่าเหรอ skeleton เอาผมโดนยิง แล้วผมมาเกิดไหนเนี่ยนั่นไงของเอ้ย skeleton เอ้ยหลบหลบเอ้ยเอ้ยหนีก่อนดีกว่าเอ้ยของของผมเอ้ยรีบเข้าบ้านปิดประตู ฮู้รอดแล้วเอ้ยนี่ไงไม้ผมขุดในบ้านก็ได้ เอ้ยเป็นรูรีบอุดโอเคผมได้วิธีหาไม้แล้ว จึ๊บโอเคผมครับดาบเหล็กมาแล้วผมพร้อมสู้หน่อยแน่ skeleton เฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านเลยไหนมันไปยังเนี้ย โอเคทางสะดวกนั่นไงผมเจอเหยื่อด้วยนี่ผมได้ตัวที่สี่แล้วโอเคตัวที่ห้า เอ้าผมโดนซอมบี้ดักอยู่หลังบ้านทุกคน มาผมไม่ยอมแพ้หรอกเฮ้ยซอมบี้เก็บของก่อนละกัน เฮ้ยเก็บของให้หมดเฮ้ยได้ดาบแล้วนี่ก่อนละกันเฮ้ยในที่สุดก็เช้าสักทีงั้นผมไปหาชาวบ้านต่อแล้วละกันฝนหยุดตกแล้วด้วย นี่ผมหาจนมืดแล้วผมไม่เจออะไรเลยทุกคนผมว่าผมไปนอนดีกว่า อ่าเตียงนอนดีกว่า อ่าเช้าแล้ว เอ้ย skeleton เอ้ยรีบหลบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบโดนผมอุ้ยเกือบไปแล้วเมื่อคืนผมหาทั่วหมู่บ้านแล้วผมไม่เจอสักตัวเลยอะทุกคนผมว่าผมย้ายหมู่บ้านดีกว่าและผมก็ได้ออกเดินทางเพื่อหาหมู่บ้านใหม่ไปสู่แกนไลน์ เดี๋ยวปิดเรื่องหวานในที่สุดก็ถึงฝั่งเฮ้ยเดินมาตั้งนานยังไม่เจอหมู่อะหมู่บ้านเจอสักทีหวาเจอเหยื่อแล้วเสร็จแน่จะหนีไปไหนนี่แน่ ในที่สุดผมก็ได้หัวใจชาวบ้าน แล้วมันทำอะไรได้เนี่ยไหนผมดูซิมีอะไรเปลี่ยนแปลงทำไมจมูกผมโตอย่างนี้เนี่ยไม่น่าจมูกผมกลายเป็นชาวบ้านไปแล้วไม่น่าหน้าตาผมเหมือนสควิกเวิร์กเลย ช่างมันเถอะแต่ผมก็ยังหล่อเท่เหมือนเดิมใช่ไหมชาวบ้าน
อะไรเนี่ยหนีดีกว่า
เห็นไหมครับทุกคนขนาดชาวบ้านยังบอกว่าผมหล่อเท่อะ จากการที่ผมไปลองอ่านมาเหมือนจมูกผมสามารถดมกลิ่นแร่ได้นะทุกคนแต่ผมดมตั้งนานแล้วไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยทุกคนตรงไหนจมูกผมด้วยแล้ว
มา
โอเคเรื่องนั้นช่างมันเถอะเรามาอ่านภารกิจต่อไปกันดีกว่า ภารกิจที่สองกำจัด creeper ให้ครบห้าตัวเพื่อรับหัวใจ creeper ฟังดูอันนี้เหมือนจะง่ายอยู่นะทุกคนก่อนนะหมู่บ้านที่รักใครใช้แผนที่เป็นมั่งเนี่ยผมใช้ไม่เป็นงั้นผมไปตรงจุดดำๆดีกว่าก็ได้ถึงแล้วมีรูด้วยไหนลองไปดูหน่อยสิผมว่าผมจะไปหา
ลัน มี อาจจะมีเล็ก
creeper จากถ้ำน่ะ ไหนดูสิเอ้ารูตันผมต้องไปหาหลุมอื่นแล้ววิถ้ำนี้ได้อยู่นะทุกคนดูเหมือนจะกว้างด้วยเนี่ยไหนลองเข้าไปดูในถ้ำหน่อยสิ
อืม
เอาตันเหมือนเดิมงั้นผมทำโต๊ะคราฟหาที่ขุดก่อนละกันเอาครับพี่ผมบอกไปคราฟขวานงั้นไปตัดไม้ก่อนก็ได้ ว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะทุกคน เอ้ยตกใจจมูกตัวเองเอ้ยนั่นไง creeper ตกใจยังไงเกิดแล้วดีว่ามีตั้งสองตัวอย่างนี้ก็เสร็จผมดิ เอ้ยผมได้ตัวแรกแล้วในที่สุดแต่ว่าทำไมผมกดจ้องแล้วมันตรงแรกเป็นสีดำๆเนี่ยอย่าบอกนะมันคือจมูกผมเนี่ยจมูกผมทำได้แค่นี้เลยเนี่ยโอ้โหโคตรกากเลยอ่ะ creeper อีกตัวหนึ่งต้องเสร็จผมแล้ว นี่ไง นี่ไง นี่แน่อุ้ยโคตรง่ายแต่ว่าจมูกผมมันทำได้แค่นี้จริงเหรอเนี่ยโอ้โหดูดิโคตรกากเลยผมว่าเราไปหาแร่กันดีกว่า มาผมว่าเราได้ถ่านกับเหล็กพอแล้วเราขึ้นไปหา creeper ต่อดีกว่าโอ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ยโหน่ากลัวจัดเลยนึกก็เล่นเกมผีอยู่โหทุกคนดูบรรยากาศดิโคตรน่ากลัวเลยผมนึกก็เล่นเกมผีแล้วผมเป็นคนกลัวเกมผีด้วยไงทุกคนกลับหมู่บ้านดีกว่าไปนอนก่อนละกันเอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยซอมบี้ก็เยอะ monster ก็เยอะเตียงอยู่ไหนเนี่ยนอนก่อนนะครับเอานอนไม่ได้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ยตัวอะไรมันเต็มหน้าบ้านเลยเนี่ย เอาเตียงมานอนที่อื่นก็ได้ ไปแล้วอูจู หลังนี้นอนได้ไหม อุ้ยนอนได้นอนละกัน ไอ้เช้าที่สดใส มีอะไรบ้างเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้นไม้ เอาต้นไม้ไปละกัน โอ้โหซอมบี้เต็มหน้าบ้านเลย เราออกไปหา creeper เอ้าผมลืมไปเมื่อคืนมันมืดนี่หว่าน่าจะหา creeper ตอนกลางคืนทุกคนผมแม่งใช้ไม่ได้เลยว่ะ ผมว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผมแล้ว เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยเอ้าเอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆก็ skeleton มันฝูงเลยทุกคน โหแย่แล้วทุกคนของหายหมดเลย ผมต้องทำไงเนี่ยต้องไปเก็บของใช่ไหมเนี่ย โหแล้วมันยังอยู่ไหมวะน่ะ โหมันยังอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยิงผมหลบหลังต้นไม้หลบหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโหอันตรายจริงๆเลยโหมันมีกี่ตัววะน่ะแล้วทีนี้ผมจะเข้าไปเก็บของยังไงเนี่ย เอ้า ผมไม่นะ มันจะยามผมมากเกินไปแล้ว มาตอนนี้ผมเดินอ้อมอีกฝั่งหนึ่งเลยเนี่ยมีของเก็บของก่อนละกันของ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 อุ้ยหลบหลบหลบได้ดีนะมันยิงไม่โดนผมหลบหลบหลบเอ้า มารอบนี้ผมจะไม่ตายแล้วปึ๊บเก็บของก่อนละกัน เฮ้ยหมาเอ้าหมาจัดการ skeleton ให้ผม เฮ้ย เก็บของกันละกัน เฮ้ย นายช่วยฉันเหรอขอบคุณมากนะ
ไอ้มันยิงกู
แต่อย่างว่านายก็ช่วยฉันนะเอากระดูกไปกินละกันเฮ้ยทีเดียวติดเลยแสดงว่านายชอบฉันใช่ไหมล่ะเฮ้ยแต่จมูกทุเรศจริงเลย เอ้ยมีตัวนึงนะเอากระดูกไปกินเอ้ยทีเดียวติดเลยเย้ยตอนนี้ผมเป็นจ่าฝูงแล้วแต่ทำไมไอ้พวกหมูพวกนี้มันจ้องผมหมดเลยเนี่ยหน้าตาผมมันหล่อขนาดนั้นเลยใช่ไหมล่ะดูดีมันมองผมทุกตัวเลยมองตาไม่กระพริบด้วย ตรงไหนผมน่าจะหล่อมากแน่ๆเลยทุกคนดูดิขนาดหมูยังตามผมอะหรือผมหน้าตาเป็นหมูเนี่ยเฮ้ยดูมันตามมาไม่หยุดเลย ไอ้พวกหมูนี่มันอะไรกับผมเนี่ยผมว่าผมรอตรงนี้แหละเดี๋ยวรอมันมืดเลยผมจะได้ฆ่า creeper ตอนกลางคืน
Two thousand years later.
ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะมืดพอแล้วทุกคนอู้ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ยอู้บรรยากาศโคตรวางเวงอะ ไปเด็กๆไปหา creeper กันดีกว่า เฮ้ยนั่นตัวอะไรอะเขียวๆอ๋อซอมบี้ creeper นี่มันชอบโผล่มาตอนที่ผมไม่อยากเจอนะครับทุกคน <laughs> แต่เวลาอยากเจอไม่โผล่เลย มาตามมาเรียนรู้ทุกคน เอ้ยมันจะยิงผมอุ้ยเกือบโดนเฮ้ยเลือดผมมีแค่สองหัวใจน่ากลัวจริงเลยผมโดนยิงทีเดียวผมก็น่าจะดองแล้วมั้งเนี่ยผมต้องรีบไปหาหัวใจดวงที่สามแล้ว เฮ้ยนั่นไง creeper เจอแล้วนี่แน่เฮ้ย นี่แน่ อีกที โอเคได้ตัวที่สามแล้วหาตัวที่สี่ดีกว่าอุ้ยซอมบี้ไล่เต็มเลยอ่าเจอแล้วเสร็จผมแน่ นี่แน่ นี่อุ้ยจะระเบิด นี่นี่เอ้ยตัวที่สองนี่ อืมเฮ้ยไอหมาไม่ช่วยตีเลยนี่ โอเคผมได้หัวใจดวงที่สามแล้วทำอะไรได้เนี่ย เฮ้ยซอมบี้จะกัดผมไหนผมลองดูซิหัวใจดวงที่สามทำอะไรได้เฮ้ยเสียงอะไรน่ะ อ๋อผมสามารถระเบิดได้ ไหนผมขอลองระเบิดหน่อย อุ้ยระเบิดไกลด้วยเนี่ยระเบิดโคตรไกลทุกคน ไหนผมลองระเบิดซอมบี้ดิปิ้ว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 อุ้ยโดนหมาเฮ้ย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  ปิ้ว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 วิ่โคตรไกล อย่างนี้ก็เจ๋งสิครับ
เวลาสนุกแล้วสิปิ้วปิ้ว
ไหนขอลองระเบิดหน่อยปิ้วปิ้วปิ้ววิ่ ไหนลองระเบิด creeper สิปิ้ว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 เดี๋ยวนะทำไมไม่ตายเนี่ย
ปิ้ว
โอ้ระเบิดโคตรเบาทุกคนไหนผมดูภารกิจต่อไปสิ
ภารกิจที่สามจงหาแร่อเมทิกเอ้ยอาร์เมทิกให้ครบห้าชิ้น
เกือบได้แปลงร่างแล้วไม่ได้ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปหาถ้ำกันดีกว่า เออจึ๊บเฮ้ยอันนี้หรือเปล่าเนี่ยผมว่าใช่ลองขุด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  เอ้ยนี่แหละถ้ำอเมทริกเอ้ยอเมทริกแร่บ้าแร่บออะไรเนี่ยทำไมมันชื่อเหมือนนาฬิกาแปลงร่างเลย ว้าวเจอแล้วแร่อะไรเนี่ยโคตรสวยเลย ว้าว โคตรสวย อุ้ยขุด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 เอ้าไม่ได้ เอ้าทำไมไม่ได้เนี่ย ไหนลองขุดอันนี้สิอ๋อผมต้องขุดอันที่มันโตเต็มที่แล้วหูยลำบากชีวิตจริงเลย อันที่สามเฮ้ยอันที่สี่แล้วก็อันที่ห้าเฮ้ยครบแล้ว แล้วผมจะออกยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไง ผมมีระเบิด creeper อยู่เป็นหัวใจที่โคตรโกงอ่ะอืมจากการที่ผมไปลองอ่านมาเหมือนถ้าเกิดผมโดน monster ตีมันจะระบุ monster ตัวอื่นได้ด้วยนะทุกคนโคตรเจ๋งอ่ะมาเรามาดูภารกิจต่อไปกันดีกว่า
ภารกิจที่สี่จงหา diamond ให้ได้ยี่สิบชิ้น
ฮะยี่สิบก้อนเลยเหรอแล้วผมต้องหาด้วยจมูกที่มันดมได้แค่แร่เนี่ยนะมันไม่บอกด้วยมันคือแร่อะไรเนี่ย หูงานโคตรหยาบเลยหู ยากอยู่นะเนี่ยทุกคน อันนี้คือแร่อะไรเนี่ยไหนดูสิ หูแร่เหล็กโอเคก็คือแร่ไหนก็เหมือนกันหมดนะทุกคนหูเศร้าอ่ะ เป็นจมูกที่มีดีแค่ความน่าเกลียดจริงเลยงั้นเดี๋ยวผม speedrun เลยละกันทุกคน ว้ายเจอสักที หนึ่งก้อน สองก้อนเอาได้แค่สองก้อนขาดอีกสิบแปดก้อนเลยทุกคน มาผมไม่ยอมแพ้แน่นอนทุกคนฝากกดไลค์ด้วย หูก้อนที่สามมาแล้ว งั้นผมวางเตียง save ไว้ตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็คาบที่ขุดมาผมได้ที่ขุดเพชรแล้วมามุ่งหน้าหาเพชรต่อ อุ้ยเพชรเม็ดที่สี่อุ้ย เม็ดที่ห้าทำไมมันมืดจังเลยเนี่ย ว้าวอุ้ยเยอะนะเนี่ยขุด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 หกขุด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 เจ็ด แปด อุ้ย
เก้า
อุ้ยเยอะนะเนี่ยสิบเอ็ดวู้ได้ตั้งสิบเอ็ดเม็ดทุกคนโอ้เราได้มาเกินครึ่งทางแล้วเนี่ยทุกคน
สิบ
โอ้เม็ดที่สิบสอง เม็ดที่สิบสามโอเคได้ไปสองเม็ดได้อยู่ อุ้ยเม็ดที่สิบสี่ เอ้ยสิบห้าอุ้ยเจ๋งเจ้า อุ้ยเจออีกแล้ว สิบหก สิบเจ็ดขาดเพียงแค่สามเม็ดเท่านั้น
อืม
เฮ้ยเจออีกแล้วกี่เม็ดเนี่ย ขอให้ครบเถอะ เดี๋ยวดูสิ อุ้ยครบแล้วโอ้โห ผมใช้เวลาหาโคตรนานนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ไหนได้กี่เม็ดเนี่ย มีอยู่สิบเจ็ดเม็ดโอเค อืมเหมือนหัวใจ diamond จะทำให้ผมได้หมวกตลกตลกนี่มาทุกคนแต่ว่าความสามารถมันเจ๋งอยู่นะทุกคนดูนี่สิโอ้โหคือแบบทุกที่ที่ผมไปมันสว่างอ่ะดูนี่ผมได้ full ชุดเกราะเพชรแล้วทุกคน แล้วประเด็นคือผมจะขึ้นไปยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ไงผมมีพลังระเบิดเปี้ยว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  โอ้ยอย่างเนี้ย เฮ้ยมันมันลึกจังเลย เฮ้ยขึ้นมาแล้วอากาศข้างบนมันสดชื่นจริงเลยกว่าจะขึ้นมาได้ ไหนเรามาดูภารกิจต่อไปกันดีกว่า ภารกิจที่ห้าจงขุดหิน obsidian ให้ได้สิบก้อนอืมฟังดูก็ไม่ได้ขุดยากเท่าขุดเพชรนะเนี่ยหืมมันไส้นี่เอาสักหน่อยละกันนี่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 ตุ๊บตับตับตับ ตับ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 อุ้ยระเบิดโคตรจะเบาเลยนี่ละจู้หืมผมเดินหาตั้งนานแล้วไม่เจอหายากมันอะพูดถึงก็เจอเลย วางน้ำอืม วางอีก แล้วก็ วางอีกก็ไปหมดเลย โอเคแค่นี้น่าจะขุดได้แล้วขุดเลยละกัน จึ๊บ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  ขุดนานอยู่เหมือนกันแล้วเนี่ยอุ้ยจะแตกแล้วนิดนึงจึ๊บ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 ได้แล้วก้อนแรกโอ้โหโคตรนาน ในสุดก็ขุดครบโคตรนานเลยไหนดูซิหัวใจมันทำอะไรได้เนี่ยอืมจากที่ผมไปลองอ่านมาทุกคนดูนะมันทำแบบนี้ได้ นี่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 ทุกคนดูนะปึ๊บ ตาดาโคตรกากเลย ไหนเรามาดูภารกิจต่อไปกันดีกว่า ภารกิจที่หกกำจัด Blaze ให้ครบสิบตัว Blaze ไอตัวที่มันบินบินในนรกเนี่ยนะโอ้ยตีโคตรยากโอเคก็ได้แต่ว่าผมผมมีหิน obsidian แล้วผมยังไม่มีไฟแช็กเลยแล้วผมจะจุดเข้ายังไงเนี่ยจากนั้นเดี๋ยวผมไปหา flint ก่อนละกัน อืมผมว่าในถ้ำนี้น่าจะมี flint นะเดี๋ยวเสียงอะไรนะเสียงแมงมุมนี่หว่าจึ๊บ วิ monster เต็มเลยใน flint วะเนี่ย โอ้โห monster อย่างเยอะ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย flint เดี๋ยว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  monster มันไล่ผมอยู่ฮึบ ฮึบฮึบ creeper ฮึบ ฮึบ นี่ไง flint ขุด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  ขุดช้าจังเนี่ยน่าจะทำพั่วมาเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยเกือบไปเร็วเกือบกลายเป็นโกคันแล้วไหมล่ะทุกคนโอเคทำประตูตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บอืมตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเคที่เหลือทำไฟแช็กเอาเหล็กมานี่แล้วก็คราฟ ปุ๊บ เรียบร้อยได้แล้วไฟแช็กโอเคไปนรกกันเลยดีกว่าปุ๊บ อุ้ย ประตูโคตรสวยทุกคน โอเคเข้าไปเลยแล้วกันชิงโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในนรกแล้วนะครับหุยไปเราไปหาปราสาทกันดีกว่า อุ้ยเจอแล้ววู้ในสุดหายากเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บเอาผมตกจากที่สูงไม่เจ็บนี่นะถ้างั้นผมกระโดดเลยละกัน ปึ๊บวิโคตรเจ๋งได้อยู่ ปึ๊บ โอเคผมเจอกรงเบสแล้ว วิวิวิมันยิงมันยิงมาหุย บางอาจจะมาทำร้ายผมนี่แน่ ตัวสุดท้ายนี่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  เรียบร้อยได้แล้วไหนภารกิจต่อไปคืออะไรเนี่ย
ภารกิจที่เจ็ด
ตายฮะ ให้ผมให้ผมตายเลยนะ แล้วของผมจะหายไหมเนี่ยแล้วภารกิจมันว่าแบบนี้แล้วผมต้องทำยังไงดีเนี่ยตัวอะไรยิงผมเนี่ยช่างมันเถอะเวลาคิดไม่มีแล้ว
อุ้ย ฮึบ ตายเป็นตายวะ
เฮ้ย เอ้าเกิดแล้ว เดี๋ยว ของผมหายหมดเลย แต่เหมือนผมจะได้หัวใจโทเทมมานะทุกคน เนี่ย มันคุ้มไหมเนี่ย แต่เหมือนหัวใจโทเทมมันจะช่วย save ชีวิตผมได้นะแต่ผมไม่มีของ งั้นเรามาดูภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่า
ภารกิจที่แปดขุด deepslate ห้าร้อยบล็อก
เฮ้ยห้าร้อยบล็อกเลยเหรอ โหนี่มันฆ่ากันได้ชัดเลยผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยงั้นผมก็ต้องขึ้นไปหาไม้ข้างบนก่อนตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยเนี่ย ปิ้ว เออผมลืมบอกทุกคนไปเลยว่าไอหัวใจของเบสเนี่ยเหมือนมันจะทำให้ผมปล่อย ที เอ็น ที ได้แรงขึ้นนะทุกคน นี่ทุกคนดูนี่นะปิ้ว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 อุ้ยโคตรแรงอ่ะเห็นไหม ไปเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า มาขึ้นมาแล้วขึ้นมาหาเสบียงตัดไม้ดีกว่า แล้วก็คราฟที่ขุดอืมเรียบร้อย มาผมพร้อมที่จะลงเหมืองแล้ว เฮ้ยอึบอึบ มาเราลงข้างล่างกันดีกว่าอึบ เอาที่ขุดแตก แล้วตอนนี้เราก็ได้เกินครึ่งทางแล้วทุกคนงั้นผมไปดูเหล็กนี้เป็นไงมั่งโอเค ทำที่ขุดดีกว่า โอเคได้ที่ขุดเหล็กแล้วไปต่อให้จบ อีกสองบล็อกอีกหนึ่งบล็อกเอ้ยได้แล้วได้หัวใจ bedrock อืมเหมือนเลือดผมต่ำกว่าสองมันจะเด้งเลือดให้ผมนะทุกคนโคตรเจ๋งอ่ะ ไปเราขึ้นข้างบนกันดีกว่า โอเคขึ้นมาแล้วไหนเรามาดูภารกิจต่อไปกันดีกว่าภารกิจสุดท้าย
ภารกิจที่เก้าขุดหิน end stone หนึ่งร้อยบล็อก
โอ้โห end stone ต้องไปหาที่ The End นี่นะโอ้โหไกลเลยทีนี้ งั้นเราต้องไปหา Enderman ก่อนแล้วทุกคน let's go อ่านั่นไง Enderman เสร็จผมแน่ นี่แน่นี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 ่ ทำไมมันอึดจังวะเนี่ย โอ้โหกว่าจะได้แต่ตัว ว้า Enderman ตีโคตรแรงเลยผมจะตายแล้วโอ้ยผมไม่ตายทุกคนหุยโทเทมช่วยผมไว้ หุยดูดิโคตรโกง มาตอนนี้ผมได้ Eye of Ender แล้วทุกคนไปเราไปหาปราสาท Ender กันดีกว่าวู้ฮู้เฮ้ยตรงนี้นี่นะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขุดลงไปเลยละกันเอ้ยเดี๋ยวนะผมระเบิดลงไม่ได้นะนี่แน่ วู้ตุ้มตุ้มตุ้ม เฮ้ยในที่สุดก็เจอแล้วเฮ้ยกุดกุดกุด ไรเจอสักทีในสุด อุดก่อนละกันน้ำทะลักหมดแล้วเอาผม เอาดินอุดดีกว่าทำไมน้ำมันไม่หายเนี่ย เอ้ยกดผิด เอ้ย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 กดผิดกดผิดอุดอุดอุดก่อน อุ้ย silverfish เต็มเลย เดี๋ยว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 มันลุมผม นี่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 อุ้ยอุ้ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยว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  อุ้ย อุ้ยโคตรเยอะเดี๋ยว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  มันลบกว่าหนอนทุกคนเยอะใช่ไหมเลย ออกไป มามายุ่ยเยอะเลยนี่ นี่ เอ้ยโอ้โหยุ่ยเยอะเลยทุกคน เดี๋ยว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 อุ้ยมันเยอะมันเยอะเกินไปผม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 จะตายแล้วผมจะตายแล้วเยอะเกินไปเดี๋ยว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 มันเยอะขนาดนี้ผมสู้ไม่ได้เดี๋ยว เฮ้ยผมหนีดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีผม ปึ๊บ โอเคงั้นเรา โอเคมันขึ้นมาไม่ได้งั้นผมวางเลยแล้วกันอึ๊บ อึ๊บ ติดติดติดอึ๊บอืมโอเค โอเคอึ๊บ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 อันเดียว โอเค โคตรสวยโอเคตอนนี้ผมพร้อมที่จะผจญภัยที่ The End แล้วทุกคนไปเลย โอเคผมเข้ามาแล้ว อืม เอ้ากดผิดทางนั้นเรามาทำ quest ให้เสร็จเลยดีกว่า เอ้าที่ขุดแตกอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรผมมีที่ขุดหินอยู่ อีกบล็อกเดียว โอเคครบแล้ว มาตอนนี้ผมรวบรวม Infinity Stone ครบแล้วแล้วผมจะไปกำจัด Ender Dragon โอเคผมเห็นแสงแล้วทุกคน ว้าวอุ้ยอันนี้คือพลังของหัวใจมังกรเหรอเนี่ยพุ่งขึ้นฟ้าได้โคตรเจ๋งเลย มีระเบิดระเบิดเลย ว้าว อุ้ยดีนะนั่นที่ผมมีหัวใจโทเทมนะ บิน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  เอ้า บินไม่ขึ้นทำไมวะ ทำไงเนี่ยมองฟ้าอ๋อต้องมองฟ้าแล้วค่อยกดนั่ง ตูมตูมอุ้ยพลัง creeper โกงสุดแล้วเนี่ยดูดิตูม ตูมตูม ตูมหนึ่งอัน สองอันสามอัน หนึ่งอันหรือเปล่าครบแล้วโอเค มาต่อไปผมก็แค่ต้องจัดการเจ้ามังกรให้ได้ ฮึบ หวยเท่าเทียนวันนี้แหละวันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
นี่เอาตีไม่โดนระเบิดเอาก็ได้จะหนีไปไหน เอาอุ้ยระเบิดเอาตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงล่วงล่วง บิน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 ไม่ขึ้น เอาโอเคขึ้นแล้ว ระเบิดระเบิดเอ้ามันระเบิด อ๋อมันระเบิดใส่มังกรเลยไม่ได้เอาระเบิดไปกินอุ้ยแรงดูมังกรเหลือครึ่งนึงเลยทุกคนโคตรจะง่ายอ่ะผมว่าผมสู้มังกรได้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงล่วงบินบินบินโอเคตุ้ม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  นี่ทำไมมันไม่ขยับเข้าไปใกล้ๆวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาจังหวะก่อนแป๊บนึง ปุ๊บ ตุ้ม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  ตุ้ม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  โอเคทำไมผมยิงมันไม่ค่อยโดนเลยเนี่ยลงมานี่ไอ้เจ้ามังกรมานี่ เอ้ย หลบเก่งจริงเลย อุ้ยมันปล่อยลมหายใจมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบปิดก่อนแล้วกัน โอเคมาใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวหัวตรงนี้ยิงฟรีได้ทุกคน ปิ้ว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 ทำไมมันลดน้อยจังวะ ผมต้องเข้าไปใกล้ ตุ้ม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 ลดมานิดเดียวเองโถ่ยิงไม่ค่อยเข้าเลย อุ้ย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 อะไรวะเนี่ยมันมันสู้มันสู้ ปล่อยเต็มๆทำไมมันลดนิดเดียวเองเนี่ยหรือว่าผมต้องยิงจากที่ตรงสูงเนี่ยต่อบล็อกกันอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่โอ้ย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 มันสู้มันสู้โอ้โหงั้นเข้าไปตีมันตรงๆเลยละกัน นี่นี่นี่อุ้ยตีไม่เข้าเลย โอ้ยมันปล่อยอะไรมานักหนาวะน่ะ โอ้โหแล้วใครจะเข้าใกล้ได้ถ้างั้นระเบิดพลังจ้าตุ้ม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  โอ้ย มันมี damage ไหมเนี่ยระเบิดมันเข้านะทุกคนแต่ว่า damage damage ที่ทุกคนมันเข้าเลยแต่มันโคตรเบาเลยดิ เอ้ยมันจะตายแล้วนิดนึง อุ้ย เอาไปอีกเอาไปกินนี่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 อุ้ยมันหนีมันหนีมันหนีมันโอ้โหมันรู้จักหนีว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนีไปไหน ตายซะ ตาย อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเองตายซะตายนิดเดียวนิดเดียวตายดิวะ โอ้โหเลือดหุยตายแล้วในสุด โอ้โหในสุดผมก็ล้มมังกรได้แล้วทุกคนเป็นไงโคตรตึงเลยผมนี่ เจอพลังระเบิดผมไปอ่ะมังกรสู้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว อุ้ยใคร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 อุ้ยเวลโคตรเยอะเลยอุ้ยเก็บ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  นี่แน่มาไข่อยู่ไหนเนี่ยไข่หายอุ้ยนี่ขุดอ่าวางเล็บตัวข้างล่างปุ๊บ อ่าแล้วก็ขุดอุ้ยนี่ไงได้ไข่มาแล้วผมบอกเลยนะผมโคตรจะเก่งอ่ะดูดิเป็นไงได้ไข่มาด้วย ปะงั้นเราโดดจบเลยดีกว่าทุกคนสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนจบตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าผมรักทุกคนมากเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามผลงานมาด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ